สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้าเช่นเคยนะครับสามคู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจแห่งนี้รวมไปถึงกลุ่มแรกของเราที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะครับเอ้าเบลารุสพรีเมียร์ลีกยังคงลงเล่นกันอยู่วันอาทิตย์แบบนี้นะครับไม่รอช้าหกโมงเย็นครับสิบแปดนาฬิกาอันดับสิบหกบ๊วยอย่างเบลชิน่าเปิดบ้านพบสิบสี่ดินาโมเบรสนะเบลชิน่าห้านัดหลังสุดไม่ชนะเลยครับเสมอสองแพ้สามส่วนดินาโมเบรสชนะสองแพ้สามการเจอกันโดยตรงห้าเกมล่าสุดครับดินาโมเบรสชนะสามและเบลชิน่าชนะสองคู่นี้สูสีมากนะเบลชิน่าวันนี้ใช้ซามูเอลโอเดโยโบมิเคอิลบาชิลอฟและพาเวลบอดูคอฟนะครับส่วนดินาโมเบรสมีอเล็กซานเดอร์พาฟโลวิชอาเตมมิเลฟสกี้และอาเตมไบคอฟคู่นี้ดินาโมเบรสบุกมาบังคับชนะหนึ่งสกอร์แฟนๆถึงจะเฮครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้องสองสกอร์ขึ้นไปซึ่งจะนำดูแล้วค่อนข้างสูสีมากคู่นี้เบลชิน่าเป็นบ๊วยก็จริงแต่พวกเขาเล่นในบ้านเกมนี้โอกาสเสมอมีสูงเลยมองเจ้าถิ่นแล้วกันนะครับเบลชิน่าสองทุ่มตรงอันดับหกวิเทปส์เปิดบ้านพบสิบสามอย่างสลาเวียโมซีวิเทปส์นี่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองส่วนโมซีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สาม head to head ค่อนข้างสูสีเลยครับชนะฝั่งละสองเกมและเสมอไปหนึ่งเกมจากห้านัดหลังสุดที่พบกันโดยตรงนะตัวผู้เล่นครับวิเทปส์วันนี้ครับพาเวลนาซาเรนโกอาเตมกูเรนโกและเดียโกคาริโอกาตัวรุกบราซิเลียนนำทีม สลาเวียโมซีมาเยือนมีอีกอโปตาปอฟฟรานซิสนาและวลาดิสลาฟชุกนะครับคู่นี้วิเทปส์ บังคับชนะแฟนๆถึงจะเฮพร้อมสามแต้มของพวกเขาแต่ถ้าเสมอนี่ตัวชาครึ่งซีกซึ่งจะดูแล้วพวกเขาดูดีนะในบ้านหนึ่งประตูน่าจะพอเบียดทีมเยือนไหวครับสลาเวโมซีเองก็เป็นทีมที่เล่นทีมเยือนไม่ค่อยดีเพราะในวันนี้ดูแล้ววิเทปส์หนึ่งประตูเบียดพอได้อยู่มองไปที่เจ้าถิ่นครับวิเทปส์ครับปิดท้ายสี่ทุ่มตรงครับอันดับห้าทีมดังเลยบาเต้บริซอฟเปิดบ้านพบสิบเอ็ดอย่างเนมันกรอตโนบาเต้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับส่วนกรอตโนชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง head to head ห้านัดหลังสุดครับบาเต้ชนะสี่เสมอหนึ่งไม่เคยแพ้เนมันกรอตโนเลยนะเหนือกว่าชัดเจนครับดูบาเต้วันนี้ใช้อีกอร์ฟิลิเปนโกดิมิทรีบาก้าและแอนตันซาโรกานะครับส่วนเนมันกรอตโนมีอังเดวาซีเยฟเกแกมคาดิมยานและพาเวลซาเบลินคู่นี้บาเต้บริซอฟเล่นในบ้านบังคับชนะสองสกอร์แฟนๆถึงจะเฮเต็มๆชนะสกอร์เดียวตัวชาครึ่งซีกซึ่งจะนำดูแล้วพวกเขาเล่นในบ้านแบบนี้สามแต้มน่าจะเป็นของพวกเขาหนึ่งประตูน่าจะมีลุ้นแค่สกอร์ขาดซึ่งดูแล้วมีโอกาสเกิดขึ้นสูงเลยมองเจ้าถิ่นกันแล้วกันครับบาเต้บริซอฟครับสรุปสามทีมจะนำความเป้าคือวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเบลชิน่าวิเทปส์และบาเต้บริซอฟนะครับเจ้าบ้านหมดเลยนะฝากไว้กับเบลารุสพรีเมียร์ลีกนะครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะกลุ่มแรกก็ add กันมาได้เลยนะครับดูแลสุขภาพด้วยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ